สวัสดีครับมาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณครับวันนี้เรามาอยู่ที่ แปลงหญ้าเช่นเดิมนะครับสำหรับแปลงนี้นะเป็นแปลงใหม่อีกแปลงนะครับนี่ที่มี เจ้าของแปลงครับท่าน ใจบุญใจดีนะครับท่านบริจาค ให้ ช้างมาเอาครับควานช้างมาตัดไปเลี้ยงช้างดูครับ หญ้าตรงนี้เป็นหญ้าที่ปลูกนะเป็นหญ้าปลูก เป็นหญ้าเนเปียแท้นะครับเนเปีย ไว้เลี้ยง สัตว์นะครับนี่ครับ สำหรับเนเปียนี้ก็จะไม่มีขนครับนี่ ครั้งก่อนที่ไปตัด ตรงคลองมีสะพานตรงนั้นจะเป็น ไม่ใช่เนเปียแท้นะครับเป็นหญ้าที่ขึ้นธรรมชาตินะครับแล้วก็มีขนค่อนข้างที่จะ คันคายนะครับตัดยากแบกยากมากนะสำหรับตรงนี้ เป็นเนเปียแท้นะครับ ช้างก็กินดีนะครับพ่อใหญ่ทานดีมากครับนี่ โอ้นะครับต้นยาวสูง แปลงนี้ก็มาตัดกันหลายเที่ยวแล้วนะครับตัดกันทุกเชือกนะครับห้าเชือก ตัดตัดแปลงนี้ดูบริเวณครับนู่นสุดนู้นนะครับ ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับอีก เรื่องหนึ่งที่มีนะครับท่าน เจ้าของแปลงหญ้านะครับเขาให้ ช้างมาตัดนะครับ ควานช้างมาตัดให้ช้างดูนะครับต้นสูงมาก ถ้าหากว่า อยู่แถวบ้านนะครับมี ที่มี แปลงนะแปลงดินว่างเปล่าสามารถที่จะ นำนะครับต้นนี้ไปปลูกได้เพราะต้นอายุดีนะครับต้นแก่ลำ ลำแก่แล้วก็พันธุ์ดีด้วย เหมาะกับเหมาะกับการครับเป็นทำเป็นพันธุ์นะครับ หญ้านะใบเลี้ยงช้างนี่ ถ้าอยู่แถวบ้านนะมีแปลงนะครับก็โชคดีนะเหมาะเลยนะครับหญ้า ลำกำลังพอดีนะครับใช้เป็นพันธุ์เดี๋ยวมาดูตอน แบกขึ้นกันว่าจะ ได้มากน้อยแค่ไหนนะวันนี้มาคนเดียวเหมือนเดิม เพราะว่าพี่ควานพ่อใหญ่ทองคูณลุงภูเมนะครับเขาจะไปกันสองคนนะครับใช้รถคันเดียวกันแล้วก็เปลี่ยนนะเปลี่ยน วันเวลากันครับสลับเปลี่ยนกันวันเว้นวันนะครับนี่ เรียบร้อยนะครับเราเบรกขึ้นรถ เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยมาดูกัน ว่าวันนี้เราจะได้หญ้าไป มากน้อยแค่ไหนสำหรับ ให้ทานได้สองวันนี่ครับ แต่ว่าจะเอาไปเยอะกว่านี้ก็ได้นะกลัวนะเกรงว่าจะกินไม่ทัน อ่านี่ อ่าประมาณนี้แล้วก็ กินได้ สองวันเลยครับสามวันมีต้นสับปะรดด้วยแต่ว่าหากว่า ไม่มีต้นสับปะรด อ่าเป็นหญ้าอย่างเดียวเรากินได้สองวัน หญ้าเก่าก็ยังเหลืออยู่ด้วยครับนี่สำหรับประมาณนี้ต่อหนึ่งเชือก ก็จะมาตัดทำกันวันเว้นวันนะครับ สำหรับหาพี่โคก ผมก็จะมาคนเดียวนะก็ตัดไปเยอะนะครับตัดไปเยอะเหมือนเดิมนะครับเชือกเดียวสองเชือกสามเชือกเราก็ตัดไป ตามกำลังเราไหว วันนี้แดดเริ่มออกแล้ว วันนี้ก็มากันแต่เช้า นี่ จนกว่าฮะ ตอนนี้แดดออกเป็นที่เรียบร้อยไปครับเดินทางไป หาที่ปางกันต่อ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับนี่ ยายเงินกำลัง อาบน้ำขัดเท้าใส่ยาครับนี่หญ้าที่เราไปตัดมาเมื่อเช้า นี่ก็ลงไว้บางและบางส่วนสำหรับ กองนี้ที่เหลืองๆนี่ตัดมาวันก่อนกินยังไม่หมด วันนี้มานะครับครบทุกเชือกสำหรับพี่โคกยัง ไม่อาบน้ำรอ รอนะยายเงินนะครับนี่ ล้างเท้าเสร็จก่อนนี่ ครับ ฝากเป็นกำลังใจนะให้กับพวกเราปางช้างระยองด้วยนะครับได้ข่าวหลายปางนะครับก็จะเริ่มหาลดเงินเดือนนะครับอ่า บางปางก็ลดเงินเดือนแล้วนะบางปางก็จะเริ่มอ่า เลิกนะครับเลิกจ้างอ่าเลิกให้เงินเดือนนะครับนี่ก็มีแว่วๆมานะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะปางช้างระยองด้วยนะครับวันนี้ อ่าเสร็จภารกิจนะครับช่วงเช้านะครับนี่ ผมก็จะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ